วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พระสงฆ์นิกายเถรวาทจะจำพรรษาที่วัดใดวัดหนึ่ง เป็นเวลาสามเดือน โดยเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด และสิ้นสุดในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดการจำพรรษาในวันเข้าพรรษาไว้ พระสงฆ์ผู้ที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ได้เหยียบย่ำพืชผลชาวบ้านที่ปลูกไว้ในฤดูฝน สัตว์น้อยใหญ่ที่ออกหากินบนผิวดินถูกเหยียบย่ำ ชาวบ้านได้รับความเสียหาย เมื่อเรื่องนี้ทราบถึงพระพุทธเจ้า จึงเกิดการบัญญัติเรื่องวันเข้าพรรษาไว้ ให้ภิกษุจำพรรษาอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลาสามเดือน การเข้าพรรษาตามพระวินัยมีสองแบบ ได้แก่ การเข้าพรรษาตามปกติ เรียกว่าปุริมพรรษา เริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด หากมีเดือนแปดสองหน ก็จะเริ่มในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง และออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบสามเดือน ก็มีสิทธิ์รับกฐิน กับอีกแบบหนึ่งคือเข้าพรรษาหลัง เรียกว่าปัจฉิมพรรษา เริ่ม แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า และออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ในกรณีที่พระภิกษุติดกิจต้องเดินทางไกล หรือมีเหตุสุดวิสัย ให้ไม่สามารถเข้าพรรษาในรอบแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดได้ กรณีพระภิกษุต้องออกไปจำพรรษาที่อื่น สามารถขออนุญาตทำได้ เรียกว่าสัตตาหกรณียะ และต้องกลับมาภายในเจ็ดวัน เพื่อไม่ให้พรรษาขาด ไม่ถือว่าอาบัติ มีสามเหตุได้แก่ พระภิกษุต้องดูแลบิดามารดาที่เจ็บป่วย หรือว่ามีการทำสังฆกรรม อาทิเช่น จัดหาอุปกรณ์ซ่อมกุฏิที่ชำรุด หรือมีทายกทายิกานิมนต์ให้ไปทำบุญค้างคืน